สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเรียกใช้บริการรับเหมาทำความสะอาด มีหลายเหตุผลที่จำเป็นต้องจ้างบริการรับเหมาทำความสะอาด เช่น ต้องการรีโนเวทบ้านใหม่ สร้างโรงงาน ออฟฟิศใหม่ แล้วอยากได้การทำความสะอาดแบบครบวงจรเป็นต้น ซึ่งการเลือกบริษัทแม่บ้านทำความสะอาดเข้ามาช่วยเหลือในจุดนี้ถือเป็นเรื่องดี เพราะจะมีความเชี่ยวชาญ และเลือกทำตรงจุดไหนให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้าบ้าง อย่างไรก็ตามก่อนที่จะหารายชื่อบริษัทแม่บ้าน ควรรู้ว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมอย่างไร เพื่อให้งานเสร็จได้อย่างรวดเร็ว และมีผลลัพธ์ตรงตามคาดหวัง เตรียมพื้นที่ให้พร้อมก่อนเรียกรับบริการรับเหมาทำความสะอาด 1. อาหารและของกินทุกอย่างนะคะ ควรเก็บในภาชนะที่มิดชิด เรื่องอาหารและของกินเป็นสิ่งที่สำคัญต้องเก็บใส่ภาชนะต่างๆ ให้มิดชิด เพราะบางทีนะคะ เมื่อรับเหมาทำความสะอาดแล้ว ต้องมีการพ่นน้ำยานะคะ หรือใช้น้ำยาทำความสะอาด โอกาสที่สารเคมีเหล่านี้นะคะ จะไปติดกับอาหารดังกล่าวนะคะ มีสูงมาก เพื่อให้ปลอดภัยกับทุกๆคนนะคะ ที่ไม่รู้นะคะและไม่หยิบทาน แนะนำเลยนะคะว่าเก็บให้มิดชิดเรียบร้อยนะคะ จะดีที่สุดค่ะ 2นะคะ ไม่นำสัตว์เลี้ยงมาไว้ในพื้นที่ เป็นอีกเรื่องสำคัญที่บริษัทแม่บ้านทำความสะอาดจำนวนมาก จะสอบถามก่อนเลยว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่ในพื้นที่หรือไม่ ถ้าหากอยู่นะคะ จะต้องรีบนำออกไปไว้ส่วนอื่นก่อน เพราะการทำความสะอาดนะคะจำเป็นจะต้องให้ปลอดภัยต่อทุกพื้นที่ ดังนั้นนะคะ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตราย หรือตัวแม่บ้านที่เข้าไปทำความสะอาด เสี่ยงจะพลาดเข้าไปโดนพวกมันกัด หรือทำร้ายได้เช่นกันค่ะ 3นะคะกำหนดพื้นที่ที่ต้องการทำความสะอาดให้ชัดเจน ก่อนหารายชื่อบริษัทแม่บ้านเพื่อพิจารณาว่าจะจ้างใครดี และแนะนำว่าจะต้องมีการกำหนดพื้นที่ที่เข้าไปทำความสะอาดอย่างชัดเจน เพราะปกติแล้วนะคะ เมื่อติดต่อเข้าไปนะคะ จะมีคนมาประเมินหน้างานนะคะ เพื่อประเมินค่าใช้จ่ายค่ะ หากพื้นที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าต้องทำส่วนไหนก็มีสิทธิ์เสียเงินเพิ่มเติมจากความเป็นจริง ทั้งๆที่ราคาการทำความสะอาดพื้นที่นั้นนะคะ อาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิด 4 นะคะนำของสำคัญของตัวเองนะคะ เก็บให้ดี ท้ายที่สุดนะคะ เพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายค่ะ ควรเอาของสำคัญหรือของมีค่าต่างๆ เก็บไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่ไม่รู้ว่าสาเหตุนะคะ เกิดจากอะไรกันแน่ เช่น ของสูญหายนะคะ หรือว่าแตกร่วงและอื่นๆ เรียกว่าจัดการเอาไว้ก่อนนะคะ ดีที่สุดค่ะ และก็ไม่ต้องกังวลใจอีกด้วย แม้บริการรับเหมาทำความสะอาด จะเป็นตัวช่วยในการเนรมิตพื้นที่นั้นๆ ให้กลับมาสะอาดและน่าใช้งานดังเดิม แต่เหนือสิ่งอื่นใดตัวเจ้าของเองก็ควรเตรียมตนเอง และเตรียมพื้นที่ให้งานออกมาดีและราบรื่นที่สุด ซึ่งถ้าใครนะคะกำลังมองหารายชื่อบริษัทแม่บ้าน www.numberonecleaningservice.com บริษัทแม่บ้านทำความสะอาด ยินดีให้บริการแบบครบวงจรจะงานไหนก็ไม่มีเกี่ยงค่ะ